เราไปดูเรื่องการจัดฟุตบอลโลกที่กาตาร์กันหน่อย ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการละเมิดสิทธิความปลอดภัยของคนงาน ที่มีคนงานเสียชีวิตจำนวนมากนะครับในการก่อสร้างสนามฟุตบอล และล่าสุดทางกาตาร์ครับก็ถูกโจมตีอีกนะครับว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับชีวิตของคนงานมากเท่าไหร่ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นว่าการตายของคนงานต่างชาติเป็นเรื่องธรรมชาติ และก็ไม่ควรถูกทำให้เป็นเรื่องใหญ่ นัสเซอร์ อัลเคเตอร์ ประธานบริหารจัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในปีนี้ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีที่คนงานชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิตระหว่างการซ่อมไฟตรงที่จอดรถ ในแคมป์ซ้อมของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเขาลื่นตกลงมาจากทางลาด กระแทกลงกับพื้นคอนกรีตจนเสียชีวิต ซึ่งอัลเคเตอร์ได้ตอบคำถามของผู้สื่อข่าวรอยเตอร์แบบนี้ครับ
And we're in the middle of a World Cup, and we have a successful World Cup. And this is something that you want to talk about right now. I mean, death is a natural part of life, whether it's at work, whether it's in your sleep. Of course, a worker died. Our condolences go to his family. However, I mean, it's strange that this is something that you wanted to focus on as your first question.
ตรงนี้แหละครับ ตอนที่เขาตอบว่าความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ คนงานก็ต้องมีตายบ้างไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ทำให้ทางผู้จัดการแข่งขันกาตาร์ถูกโจมตีนะครับว่าไม่ให้ความสำคัญกับชีวิตของคนงานต่างชาติ แถมยังวิจารณ์นักข่าวด้วยว่าทำไมถึงถามคำถามเรื่องนี้ทำไมไม่ถามเรื่องการจัดการแข่งขันที่ประสบความสำเร็จ ที่ทำให้กาตาร์มองว่าเห็นการแข่งขันสำคัญกว่าชีวิตคน คือมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ว่าความตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ว่าการที่คนงานตายหลายๆคน แล้วก็ตายในระหว่างการทำงานด้วย มันก็เป็นเรื่องที่สามารถป้องกันได้เหมือนกัน ซึ่งการที่ผู้จัดการแข่งขันออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ ก็ยิ่งทำให้องค์การด้านสิทธิมนุษยชนนะครับ แล้วก็ทำให้ผู้ที่ดูแลความปลอดภัยของคนงานที่ทำงานในต่างชาติเนี่ยมองว่าทางกาตาร์เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของคนงานเลย